โอ้โหมันแค่จะบันทึกโค้ดเป็นวรรคทองเลยนะฮะ แต่ว่าพอตัวเอง เป็นรัฐบาลสามารถกลับได้ เป็นคนที่แปลกมากเลยฮะ เป็นคนอัศจรรย์นะฮะคือสิ่งที่แกพูดเนี่ยแกจะพูดสองมันเหมือนทะเลาะกันน่ะตอนแกอยู่เป็นฝ่ายค้านแกจะพูดประโยคนึง สวยหรูเลยฮะแล้วพอเป็นรัฐบาลก็จะพูดอีกประโยคนึงก็ดูสวยหรูเช่นกันนะเป็นนักประดิษฐ์ถ้อยคำนะฮะ เป็นนักประดิษฐ์ถ้อยคำผมว่า ถ้าไม่ติดคุกนะ ถ้าอภิสิทธิ์ไม่ติดคุกหรือว่าอยู่ในช่วงของการดำเนินคดีและไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองผมคิดว่าน่าจะไปสมัครเป็นราชบัณฑิตนะ แกเก่งอ่ะเรื่องการใช้ภาษาประดิษฐ์ถ้อยคำหรือเรื่องการคือแกเก่งจริงๆอ่ะ สามารถพูดสองด้านได้อ่ะ พลิกไปพลิกมาแล้วไม่รู้จะหยิบอันไหนมาใช้แล้ว นี่ถ้าเป็นฝ่ายค้านอีกนะตอนนี้เป็นฝ่ายค้านอยู่นะเนี่ยผมกำลังรอเนี่ยเวลาพวกมีใครไปชุมนุมมีพวกหน้ากากขาวไปชุมนุมอะไรผมอยากฟังคุณอภิสิทธิ์พูดว่าไม่ว่าจะ1 คนหรือ100,000 คนเนี่ย ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยรัฐบาลก็ต้องรับฟัง ผมจะลองดูว่าคุณอภิสิทธิ์จะพูดประโยคนี้อีกไหมหรือใครช่วยไปถามว่าไอ้หลักการนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคุณอภิสิทธิ์คิดว่าจะพูดไหมหรือจะพูดเปลี่ยนคำพูดว่าอะไร เป็นคนที่พูดคำคมได้เก่งมาก แต่หลักการเนี่ยย้อนแย้งกัน พอพูดในสภาบอกว่านิรโทษกรรมให้หมด ให้หมด แล้วเหลือ3 คน ทักษิณอภิสิทธิ์สุเทพ แมนมากมันต้องยอมรับเลยนะผมนี่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะเล่นกันอยู่ในเน็ตพอคุณอภิสิทธิ์พูดในนี้นะนี่มันเป็น quote ข้อความที่ปรากฏอยู่ในเน็ตแล้วคนที่ forward โอ้โหมัน reply กันกลายเป็นวาทกรรมแบบยอดฮิตเลยฮะออกมาให้สัมภาษณ์ทีวีเอาอีกพูดซ้ำผมท้าเลยให้เหลือแค่3 คนเอาไหมล่ะกล้าไหม วันเนี้ยเขาท้าแล้ว มาแล้วจริงๆถ้าเหลือ3 คนได้ก็เอานะจริงๆอ่ะถ้าเป็นผมนะแต่คนอื่นอาจจะไม่เอานะ แต่เนี่ย เขาเคลียร์ชาวบ้านอ่ะ เขาจะเคลียร์ชาวบ้าน ไอ้ที่ถูกดำเนินคดีอะไรว่ากันไปเนี่ยทั้งอาญาทั้งไอ้ที่โดนพรกฉุกเฉิน ทั้ง NBT นะ NBT นี่ไม่ได้เข้าไปตีแบตนะ NBT นี่มีอาวุธเข้าไปเลยนะถูกจับกุม นะครับมีการใช้อาวุธมีการอำพรางเข้าไปในยามวิกาล คดีอาญานะครับ แต่ถามว่ามีเหตุจูงใจทางการเมืองไหมผมก็คิดว่าเป็นเหตุจูงใจทางการเมือง ภาพพันธมิตรที่ถือปืนอยู่บนรถกระบะยิงไอ้รถ10 ล้อแล้วยิงลงมาที่ วิภาวดีซอย 3อะไร คือ ถามว่าเจ็บปวดไหมมันก็เจ็บปวด แน่นอนผมไม่ได้โดนยิงเนาะ เวลาเพื่อน มาแซวผมเรื่องนี้ก็ผมก็ยอมรับ แต่ถามว่ามันมีเหตุจูงใจทางการเมืองมันชุลมุนไหมผมว่ามันชุลมุน เหตุการณ์ในวันนั้นในช่วงเวลานั้นมันชุลมุนกันอยู่ แล้วถ้าไปฟังทุกมันมีที่มาที่ไป นะครับพันธมิตรเขาก็ไม่ได้เคลื่อนออกมาโดยประเภทแบบอยู่ดีๆเขาก็ออกมาเขาก็ไปยึดสนามบินก่อน พอยึดสนามบินก็โดน M79 พอโดน M79 ปุ๊บอยู่ต่อไม่ได้ผู้ก็ต้องไม่ยอมอยู่ในทำเนียบแล้วก็จะปิดเกมคือหาทางลงไม่ได้ พอหาทางลงไม่ได้ก็จะต้องปิดเกมแบบอย่างเงี้ยฮะก็กะว่าจะทำสงครามครั้งสุดท้ายก็กะว่าไปยึดสถานีโทรทัศน์ แล้วจะทำการปฏิวัติประชาชน คือมันก็โรแมนติกนะฟังดูแล้วก็โรแมนติกผมเข้าใจความรู้สึกของคนพวกนี้เวลาเขาคิดอ่านอะไรแบบเนี้ย เขาก็กะว่าอยู่ในหมวดสงครามต่อสู้เขาสู้เต็มที่ ก็พัวพันกันมามีการทะเลาะเบาะแว้งดักตีกัน ตรงเนี่ย พวกพันธมิตรกำลังจะไปที่ ดอนเมือง ก็มีเสื้อแดงไปดัก มันมีภาพเหตุการณ์แบบนั้นอยู่ คือหมายว่ามันคือมีการกระทบกระทั่งโดยตลอดคือผมพูดอย่างนี้ก็เพื่อเพราะผมเคารพในความเป็นจริงมันมีเรื่องแบบนี้ผมก็ต้องเห็นว่าเห็นภาพทั้งหมดว่ามันเกิดมาได้ยังไง เดี๋ยวเบรกก่อนครับเครื่องติดแล้วเดี๋ยวเบรก2คุยกันต่อเรื่องนี้ สักครู่ครับ กลับมาที่รายการประชาชน 3.0 ครับวันนี้เราคุยในเรื่องเหตุการณ์ ความขัดแย้งความรุนแรงนะครับการกระทบกระทั่งที่ผ่านมาแล้วก็เลยไปถึงเรื่องของการที่มี เขาเรียกอะไรฮะมีความพยายามในการผลักดันเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงเรื่องตอนที่พันธมิตรเนี่ยบุกเข้าไปใน NBT ไปที่สนามบินยึดดอนเมืองยึดสุวรรณภูมินะครับ นั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เขาพยายามจะทำโมเดลที่เรียกว่าการปฏิวัติประชาชน ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า failed state นะครับหรือว่ารัฐนี่ล้มเหลวเลย นะครับทำอะไรไม่ได้แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนผ่าน นะครับแต่ว่าจริงๆตอนนั้นเขาคาดหวังว่าทหารจะเข้าร่วม แต่ว่าไม่มาตามนั้น เรื่องมันก็เลยจบแบบนั้น ก็เป็นคดีกันไป แล้วก็มีคนมาช่วยหาทางออกให้โดยการยุบพรรคการเมืองอะไรว่ากันไปแล้วก็มีการเกิดการเปลี่ยน รัฐบาลโดยกระบวนการงูเห่าอะไรว่าเงี้ยนะก็เกิดไอ้ปรากฏการณ์นี้ขึ้นไปออกทางนี้แทนที่จะออกไปในลักษณะการเอาทหารมาปฏิวัติก็เกิดตุลาการภิวัตน์อีกรอบหนึ่ง มาปี52เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่นางเลิ้งใช่ไหมครับ เราไม่ค่อยพูดเรื่องนี้ในทางสาธารณะนะครับแต่ผมขออนุญาตโน้ตเรื่องนี้ไว้เผื่อไว้ ผมเชื่อว่าคนที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยเป็นคนที่ติดตามและพอจะมีจิ๊กซอว์แต่ละตัว มันมีกรณีที่เกิดการยิง นะครับเกิดการยิงปืนเข้าไปในหมู่ชาวบ้านบริเวณแถวนางเลิ้งจนมีผู้เสียชีวิต2คน ถามว่าเป็นข้อเท็จจริงไหมเป็นข้อเท็จจริง มีการใช้อาวุธสงครามไม่รู้สงครามหรืออาวุธอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าน่าจะเป็นอาวุธสงคราม ก็เป็นเหตุทำให้กลุ่มชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยเสียชีวิต ขณะที่เสื้อแดงนั้นชุมนุมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ใกล้ๆกัน คำถามคือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมเล่าวิวัฒนาการของปัญหานะครับพวกเสื้อแดงชุมนุมกันอยู่ที่ ทำเนียบนะครับแล้วก็เกิดเหตุปะทะกันรุนแรงกันอยู่ที่ สามเหลี่ยมดินแดงที่ทหารมาเคลียร์กันแล้วเกิดการกระทบกระทั่งกันนั่นแหละมีการยิงกันมีเกิดการเอายึดรถแก๊สมาจะมาเผาอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้นั่นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนกัน แต่ว่าที่นางเลิ้งเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งเนี่ยได้เดินทางออกจากที่ชุมนุมเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยและเดินทางออกมาในบริเวณเส้นทาง เรื่องนี้มีปรากฏมีภาพหลักฐานชัดเจนนะครับมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเล่าให้ฟังเขียนบันทึกชัดเจนมากอยู่ในอินเทอร์เน็ต นี่เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่จะต้องอธิบายคนมองนักข่าวเนี่ยเจาะเฉพาะข่าวในเหตุการณ์ที่มีผู้โดนเสียชีวิตแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก่อนจะเหตุการณ์มีเสียงปืนลั่นเนี่ยปรากฏว่า เสื้อแดงที่ออกจากทำเนียบเดินทางไปนั้นถูกดักตี มีการทำร้ายกันกระทบกันนะครับดักตีมีคนบาดเจ็บมีคนถูกตีเนี่ยหลายสิบคน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่ถูกลากลงมาตีนั่งสามล้อไปถูกลากลงมาตีเดินไปถูกลากมาตีถ้าคุณมีสัญลักษณ์เป็นเสื้อแดง เหตุการณ์ตีดักตีนี่นะครับมีการดักตีกันในเหตุการณ์เนี่ยยืดเยื้อต่อเนื่องกันหลายชั่วโมง หลายชั่วโมงคนแล้วคนเล่าหลายชั่วโมงคือแล้วมันบอกกันไม่ทันนะฮะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่จบ กลุ่มคนที่ยืนอยู่บริเวณนั้นเนี่ย ที่เป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็นชาวบ้านนางเลิ้งนะครับผมขออภัยนะครับผมไม่อยากจะรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมา แต่เพื่อจะให้ทบทวนถ้าชาวบ้านแถวนั้นได้ยิน ได้ดูรายการนี้อยู่นะครับก็ฝากทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันเริ่มจากเหตุการณ์แบบนี้ก่อน ชาวบ้านได้ยินชาวบ้านบริเวณนั้นได้ยินว่าจะมีการมาเผาตลาดนางเลิ้ง ชุมชนนางเลิ้งซึ่งเขาก็รวมตัวเขาด้วยความกลัว เขาก็คิดว่าเสื้อแดงเนี่ยที่ชุมนุมอยู่เนี่ยจะมาเผาตลาดนางเลิ้งดังนั้นเขาก็เกิดการรวมตัวกันรวมถึงมีกลุ่มการเมืองบางคนเนี่ยหรือผู้เรียกว่าจัดตั้งบางคนเนี่ยเขาไปออกกันในไอ้กลุ่มนี้ขึ้นมาจนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและพอมีคนเสื้อแดงเดินผ่านมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มทำร้ายเสื้อแดงโดยวัฒกรรมว่าได้เรื่องว่าคนพวกนี้เนี่ยจะเป็นคนเผาบ้านเผาเมือง เขาเป็นแบบนี้ ก็จบด้วยเสียงปืนครับ สองไม่รู้กี่นัดนะแต่ตายไป2 คน เอาเป็นว่าทั้งหมดมันมีที่มาทางการเมือง กรณีคุณอภิสิทธิ์เนี่ย เกมนี้เขาเล่นยังไงฮะทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงกล้าที่จะบอกว่าเขาพร้อมที่จะสู้กัน3 คน แต่เอาจริงเราไม่เอานะ คือเขาพยายามจะยื้อเกมนี้ให้เกมนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับมวลชนเสื้อแดง อ่านเป็นอื่นไปไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ที่สุดที่จะทำให้เสื้อแดงหักกับเพื่อไทย ในบรรดาเรื่องทั้งหลายเนี่ยเรื่องที่อ่อนไหวที่สุดคือเรื่องนี้ เรื่องการนิรโทษกรรม การเอาคนผิดในเหตุการณ์นั้นมาลงโทษผู้สั่งการ นี่เป็นจุดที่เปราะบางที่สุดที่จะทำให้เสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยนั้นแตกกันและถ้าแตกกันได้เมื่อไหร่เพื่อไทยจบ การเลือกตั้งข้างหน้าจบ คุณจะไม่มีพลัง เวลาคนเคลื่อนไหวคุณจะไม่มีคน back up คุณพรรคเพื่อไทยจะไม่มีคน back up ไม่มีประชาชนหนุนหลัง ไม่มีประชาชนหนุนหลังในสังคมในการเมืองประเทศไทยนั้นคุณอยู่ไม่ได้ คุณอยู่ไม่ได้ พรรคเพื่อไทยที่ยืนอยู่ได้วันนี้เพราะว่ามีมวลชนหนุนหลัง องค์ประกอบสำคัญนะ มีมวลชนหนุนหลัง ดังนั้นอภิสิทธิ์เนี่ยรู้ดีว่าทำอย่างไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันจะขบกันขัดแย้งกันเนี่ยแกจะเอาเขาจะเอา แล้วนี่เขาจับคลำถูกทางแล้วครับ เพื่อจะทำให้เกิดความขัดแย้งนี้ขึ้นนั้นก็พยายามที่จะเสี้ยมกันไปเสี้ยมกันมา ก็ขอให้พวกเรามีความระมัดระวังแล้วก็หนักแน่นในเรื่องนี้ คุณพิสิทธิ์เนี่ยกะว่าจะรอดในเกมนี้ยังไงในทางกฎหมาย คุณพิสิทธิ์อธิบายอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าตัวเองนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการสั่งการรอบนี้เพราะว่าได้แต่งตั้งคุณสุเทพเนี่ย เป็นผอ.สอช.
และการดำเนินการทั้งหลายเนี่ยดำเนินการโดยสอชตัวเองนั้นไม่เกี่ยวข้อง
Within the protest.
But that still leaves the majority, because we're talking about 90 deaths. But that still leaves the...
Yes, but so far,
So you would accept the majority of the deaths were caused by the military.
no, because so far we have had about 20 inquests. Only two so far have concluded that these people died by bullets that were used in the military. But you also have to remember that the protesters had already robbed some of the arms that were used by the military.
So you dispute that your forces were responsible for...
And for this particular case, no, you have to know the charges first.
You accept they were responsible for some of the deaths. You do accept that?
No.